สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม eFootball นะครับ ก็ภาคใหม่มาแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อัปเดตเล่นได้เลยนะครับมา วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ หาเทรนเนอร์นะครับง่ายๆกันนะครับ ไปครับกด My Team เลยอย่างแรกก็กด My Team ปุ๊บ เลือกนักเตะนะครับ ถ้าทีมเรามีนักเตะที่ ไม่ได้ใช้นะครับแต่โรดิโก้เดอปอลอะไรอย่างเงี้ยครับ คือพูดง่ายๆคือนักเตะที่ เราไม่ได้ใช้งาน มันก็จะ ขายได้นะครับขายได้ อย่างเงี้ยครับแล้วกดเนี่ยครับ ดูนะครับมันจะได้ GP and EXP Trainer Training นะครับ นะครับเดี๋ยวกดให้ดู เอาเป็นใครดีเอาเป็น อามาชูเมลไม่ได้ใช้นะครับชูเล่ อิบราฮิโมวิช ไทยซ้ำๆครับขายได้นะโทนี่ครอสโทมัสมุลเลอร์ ลูก้าโมดริกครับผม มาอันเดอร์สเตเกนอย่างเงี้ยเอากด release ไป นะครับมันได้ training ด้วยนะ ไป training 7อันครับ training 17,000อัน training เอาไปทำอะไรนะครับนี่ครับอัพนักเตะ เลเวลตรงนี้เลยนะครับมันจะขึ้น 7/7 เพราะเราอัพเต็มแล้วนะครับ นี่คือวิธีหา training นะครับง่ายๆเลยนะครับ กด contract ปึ๊บไป แล้วก็ลองอัพ training ให้ดูนะครับ ว่าใช้ได้จริงนะครับนี่นะครับ training มีเยอะมากนะดูดิ นี่คือวิธีอัพ training วิธีหา training และวิธีอัพ training นะครับ แล้วกดใช้ไปครับ น่าจะเบี้ยไม่ขึ้นหรอก <laughs> แม่งใช้แค่100เดียว นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีอัพ หา training และอัพ training โอเคครับเจอกัน
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง